จะเป็นบ่น่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมพบกับถนอมศักดิ์ Channel เช่นเคยครับคลิปนี้ครับ อี พี นี้ครับพามาตากเข่าด้วยพี่น้องเนอะนะครับ นี่เป็นหน้าของ เข่าของหน้าเพิ่นครับ เข่าของหน้าเพิ่นแล้วก็จะมาพามาตากแล้วบัดนี้ตากข้ามถนนนี่แหละ มันยังสีแห่งง่ายครับ <laughs> นะครับ นี่แหละตากมันถนนนี่แหละ นะครับ เดี๋ยวค่อยเคลียร์เข่าลงเด้อบัดนี้นะค่อยๆเคลียร์เข่าลง แล้วก็เคลียร์มัน นั่น
อะไรเขาขายแล้วอ่าเชี่ยวระยอง
เคลียร์เข่าลงครับแล้วก็เคลียร์ให้มันบางๆบัดนี้
ถังละร้อยห้าสิบเลยครับเด้อ
ถังถังละร้อยห้าบาท
บ่โอ้เอาบ่ครับเอาบ่ว่าแต่ตัดมาซื้อได้เลยว่า
เป็นข้าวหอมมะลิครับพี่น้องสั่งได้เด้อครับนี่
ไรไปเธออย่างไรเอาสิบล้อมาใส่เลย
เออ ฮะ
คือคงมาคนเดียวนี่บ่
มาคนเดียว เป็นข้าวหอมมะลิครับพี่น้อง ข้าวหอมมะลิ อ้าวร้านก็เอิญในรถคนนะครับอ่าอ่าอ่าอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
ทางไหนได้
ซอยกันดึง แล้วก็ซอยกันเกียร์ครับ ซอยกันเกียร์เลย
เออถอยกันเลยเจ้าก็ปวดมั่ง กระปองใช้ตาหาเลย
เกียร์เขาครับบัดนี้พี่น้อง ขานะ
เอากระท่ากว้างๆขวดขวดขวด ที่บางๆอ่ะ
หลบมาหลบมาตามมาแล้ว เคลียร์เขาครับบัดนี้เคลียร์ให้มันบางๆครับพี่น้อง เออเคลียร์ให้มันบางๆ เคลียร์ให้มันบางๆแล้วก็ตากสักประมาณถ้าแดดดีๆสักประมาณสักสองแดดก็ จะเก็บได้แล้วครับ ประมาณสักสองแดดก็เก็บได้ละครับผมนี่แหละ เดี๋ยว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 ลงไข่แป๊บ หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เก้าร้อยห้าสิบ หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ ยอดเงินนี่แหละครับเข้ากองนี้เด้อ ได้ได้ตันเก้า นะครับเราจะไปเข็นกันมารถ นี่ครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อ สั่งร่วมสั่งร่วมกับรถนะครับได้สามพันแปดร้อย ห้ากิโล แล้วก็มาหักรถออกนะครับหักรถออกหนึ่งพันเก้าร้อยห้า กิโลเหลืออยู่พันเก้าครับเขาน้ำหนักเหลืออยู่พันเก้า ครับผมนี่นะครับเคลียร์ ให้เรียบร้อย รอแดดแดดดีๆสักสองแดดก็แห้งแล้วครับพี่น้องนะครับ อยู่นี่น้ำหนัก ตัน ตันเก้าร้อยครับผมนี่แหละกองนี่แหละตันเก้าร้อย นี่ครับนี่เดี๋ยวเอาเบิ้งรูปรถไถให้เบิ้งเต็มสลีรถไถ เอ่อนี่แหละครับเต็มสลีรถไถคันนี้แหละนี่แหละ ทั้งหมดน้ำหนักตันเก้าร้อยกิโล นะครับ เพิ่นขายให้ เอ่อกิโลละสิบ สิบจุดห้าครับผม ก็เอาพันเก้าร้อยคูณสิบจุดห้าก็ เกือบสองหมื่นครับหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาท ครับผมนี่แหละ ข้าวทั้งหมด ครับผมอีพีนี้ก็เอาการตากข้าว เอ่อมาให้ชมนะครับเป็นข้าวหอมมะลิครับเพิ่นไปเกี่ยวมานะครับว่าน มันนี้ก็จะไปเกี่ยวของเจ้าของแล้วครับวันนี้นะครับ ไปเกี่ยวของเจ้าของอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวตากอันนี้จ้างเขามาเฝ้าไว้ <laughs> จ้างเขามาจ้างเขามาฆ่าจ้างเขามาเฝ้าไว้ครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปเกี่ยวของเจ้าของสำหรับอีพีนี้ครับอย่าลืมกดติดตามมาเป็นกำลังใจให้เห็นคลิปใหม่ๆต่อไปครับได้พี่น้องเด้อครับผมสำหรับอีพีนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ